มืออ่อนเยาว์สู่ทางทางเท้าบอบบางต้องเดินทางไกลบ่าน้อยๆแบกหนักเกินวัยน้ำใสๆไหลจากดวงตา ในดวงใจที่ปวดร้าวมีดวงดาวทรนงเหนื่อยอ่อนล้าศรัทธายังคงดำรงแสงแห่งความดีงาม เจ็บปวดเพียงไหน ขอดวงใจอย่ากลัวถ้ากลัวอย่าท้อถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามองมีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
สวัสดีค่ะ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเติบโตขึ้นมาด้วยความรักจากแม่ แต่มีปัญหากับพ่อเลี้ยงทำให้เธอต้องระเหเร่ร่อนไปใช้ชีวิตเพียงลำพัง ไม่มีแม้กระทั่งบ้านจะอยู่ เธอต้องทำงานทุกอย่างเพื่อหาเงินมาส่งเสียตัวเองให้เรียนจนจบชั้นม.6 และตั้งความหวังค่ะ ว่าจะนำปริญญามาฝากแม่ โครงการสานรักโดย AIS จะพาไปรู้จักกับเธอที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ถ้าเกิดเราอ่อนแอกับคำพูดของคนรอบข้างอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คงแบบอยู่ไม่ได้ท้อบ่อยเหมือนกัน บางทีก็เอารูปแม่มาดูอย่างเงี้ยค่ะ เป็นรูปบัตรประชาชนที่แม่ถ่ายมา แล้วก็ดู แล้วก็บอกแม่ว่า สักวันหนึ่งแม่ก็คงภูมิใจในตัวหนู เราไม่รู้ว่าเราจะไปพึ่งใครอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราออกมาจากตรงนั้นเราก็มีตัวคนเดียว คิดว่าถ้าเกิดเราผ่านตรงนี้ได้ เวลาเราไปเจอปัญหาอะไรอย่างอื่น เราคงทำได้เหมือนกันนะคะ
เพราะครอบครัวแตกแยกแม่เลิกกับพ่อและมาอยู่กินกับสามีใหม่ รสจึงย้ายตามแม่มาอยู่ที่จังหวัดตราดกับพ่อเลี้ยง หวังว่าบ้านใหม่จะมีความสุข แต่กลับถูกทำร้าย จนต้องหนีออกจากบ้านตั้งแต่อายุ 16 ปี
ก็มีปัญหากับพ่อเลี้ยงค่ะ โดนตีด้วย ด้ามไม้กวาดกับไม้แขวนผ้านะคะ แล้วก็เข็มขัดค่ะ เราก็ไม่รู้ว่า ทำไมเขาถึงมาตีเราอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าเราทำผิดอะไรขึ้นมา ทำไมเราถึงต้องมาเจอแบบนี้ ทำไมเราต้องมีครอบครัวแบบนี้
รสรู้ว่าแม่จำเป็นต้องดูแลน้องๆอีก2คนที่เกิดกับพ่อใหม่ จึงย้ายไปอยู่กับยายที่จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยหวังว่าจะหนีร้อนไปพึ่งเย็น
เขียนจดหมายมาบอกยาย แล้วให้ยายมารับมาช่วยอย่างเงี้ยค่ะ ยายเขาก็เลยไปรับมา มีปัญหากับ ญาติอะค่ะ ที่ไปอยู่อาศัยอยู่ด้วยนะคะ
มีเงินเก็บติดตัวไปเพียง 1,000 บาทจากงานรับจ้างเดิมที่เคยทำไว้ เมื่ออยู่บ้านยายไม่ได้ รสต้องย้ายโรงเรียนและหาที่อยู่ใหม่ จึงตัดสินใจนำเงินทั้งหมดมาจ่ายค่าหอพัก เหลือเงินอีกเพียง 200 บาท ยังไม่รู้ว่าจะนำเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเทอม
เขาอยากจะเรียนแต่เขาไม่มีใครดูแลเลย ไปรับจ้างมาได้800 บาทเนี้ยก็มาบอกว่าหนูจะมาอยู่หอพักอะไร แล้วพอมาทราบทีหลังจากอาจารย์แนะแนวอาจารย์ประจำชั้นว่าเด็กคนนี้ ยังไม่ได้เสียค่าเทอมไม่มีเงิน แต่ว่าเอาเงินมาเสียค่าหอก่อนอะไรเงี้ย
รสเป็นเด็กเรียบร้อยและตั้งใจเรียน หลังจากอาจารย์ทราบเรื่องจึงให้อยู่หอพักโดยไม่คิดค่าเช่า รสจึงต้องช่วยทำงานทุกอย่าง
เด็กไม่มีใคร ครูก็เลย บอกว่างั้นไม่ต้องเสียค่าหอนะ
ต้องสอบ Entrance ในอีกไม่กี่เดือนนี้ รสจึงต้องเร่งเก็บเงิน และไม่กล้าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อาหารหลักของรสคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซองละ3 บาท ซองหนึ่งแบ่งกิน2 มื้อ
ปัญหาของเขาคือค่าใช้จ่าย เขาก็ประหยัดที่สุดเลยค่ะ อย่างมาม่าซองนึงเนี่ยเขาทาน2 มื้อ
ก็กินมาม่าห่อละ3 บาทเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดไปซื้อแบบ อาหารแบบพวกปลากระป๋องมันก็แพงอะค่ะ
เห็นใจเขาเราก็จะช่วยเหลือเป็นบางส่วนในเมื่อตอนที่เขาไปสอบเรียนต่อค่ะ
รสเป็นนักเรียนมัธยมปลายคนเดียวที่ไม่ซื้อข้าวกลางวันกิน เพราะได้กินข้าวฟรี แลกกับการทำงานที่สหกรณ์โรงเรียนทุกเช้าก่อนเข้าเรียน
อาจารย์ที่รู้เรื่องของเด็กสงสารแล้วก็ให้ความช่วยเหลือ เขาไม่มีใครเลี้ยงดูไม่มีใครดูแลใช่ไหมคะ เขาต้องทำมาหากินเลี้ยงตัวเอง
ไม่เคยน้อยใจว่าแม่ไม่รักอะไรอย่างเงี้ย บางทีเห็นเขาไหว้แม่กันเงี้ยค่ะ ก็อยากแบบกอดแม่
แม้จะต้องเหนื่อย แต่รสก็พยายามช่วยเหลือตัวเองทุกทาง โชคดีที่อาจารย์ฝากงานให้ที่โรงงานมะขาม รสจึงมีงานทำทุกวันเสาร์อาทิตย์
อาจารย์อรดีแนะนำมาว่าเด็กเขามีปัญหาเรื่องการเงิน แล้วก็เลยมาฝากก็เลยรับไว้ค่ะ
รสทำงานที่โรงงานมะขามมาได้เกือบปีแล้ว รู้งานเป็นอย่างดี ในช่วงนี้ต้องเร่งมือทำงานทั้งวัน เพราะมีคนสั่งสินค้าเข้ามามาก
ขึ้นอยู่กับออเดอร์ค่ะที่เขาสั่งมาค่ะแบบอาทิตย์ที่แล้วนี่เขาก็สั่งมา62ถุงอะค่ะ เราก็เลยต้องมาทำแต่เช้าอะค่ะ
เทศกาล ของมันจะขายดีเด็กก็จะต้องช่วยแพ็คของแล้วก็ขายของทั้งวัน
โดยเฉพาะในช่วงอบมะขาม รสต้องดูแลทุกขั้นตอน ซึ่งจะต้องอาศัยความชำนาญและระมัดระวังให้มาก
ตอนอบมะขามนะคะเราตอนเอา มาแบบเอามารวม มันจะต้องมาเทรวมใส่กะละมังอีกทีนึงอะค่ะ ตอนเขี่ยมันลงมาค่ะมันร้อน ถ้าเกิดไม่รีบเอาออกมันจะติดกระด้งแล้วมันจะแข็งอะยิ่งเจ็บมือกว่าอีกค่ะ
การทำงานที่ต้องยืนตลอดทั้งวัน แม้จะเมื่อยหน่อย แต่รสก็ไม่เคยคิดที่จะเลิกทำ เพราะนี่คือสิ่งเดียวที่จะทำให้ชีวิตอยู่รอด
ถ้าเกิดนั่งมันก็ทำไม่ถนัดอย่างเงี้ยค่ะแล้วงานมันจะเสร็จช้า
ได้ค่าจ้างวันละ 50 บาท ทำงานเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น
อย่างกองเนี่ยค่ะก็ ต้องใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงกว่าค่ะ มันจะช้าตรงที่แบบจะต้องทำให้เป็นเส้นเล็กๆแล้วก็ยาวๆนะคะ
ถ้างานเร่งมากก็จะมาทำหลังเลิกเรียนด้วย สัปดาห์ไหนคนงานไม่พออาจารย์จะให้รถไปทำงานที่ร้านขายของฝากในตัวอำเภอหล่มสักด้วย
ให้ค่าตอบแทนก็ตั้งแต่แรกเลยคุยกันไว้ว่าให้วันละ50 บาทก็ให้ค่ารถเด็ก วันละ20 บาทแต่ข้าวทานกับเราทั้ง3 วันเลยค่ะให้เด็กทานที่นี่
รสช่วยงานในร้านขายของฝากทั้งแพ็คขนม ทำความสะอาดร้าน และขายของหน้าร้าน งานเลิก 6 โมงเย็น เหมือนกับที่โรงงาน รสจะรีบกลับรถประจำทางเที่ยวสุดท้ายรอบ 6 โมงครึ่ง
เวลาท้อขึ้นมาก็ นึกถึงว่าอย่างน้อย ก็มีแบบคนที่ลำบากกว่าเราอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยเราก็มีแขนขาครบ
ทุกย่างก้าวของชีวิต รสต้องเดินไปอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีแม่คอยอยู่เคียงข้าง แต่เธอก็ยังมีกำลังใจจากตัวเอง เป็นพลังในการต่อสู้กับปัญหาต่างๆ และตั้งใจว่าจะทำให้แม่ภาคภูมิใจ
ก็เหมือนกับว่าชีวิตนี้เราเหลือแม่คนเดียว บางทีแม่เขาก็เขียนจดหมายมา แม่จะอยู่ที่ไหนก็ยังรักแม่อยู่เหมือนเดิมค่ะ
โครงการสานรักโดย AIS มอบทุนการศึกษาให้รสปีละ 7,000 บาท โดยจะเพิ่มเป็น 10,000 บาทในระดับปวส หรือปริญญาตรี พร้อมกันนี้ได้มอบทุนเพื่อช่วยเหลือครอบครัวอีกจำนวน 10,000 บาท